สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ 14 เมษายน 2565ครับผมจะมาตามตัวเลขให้แฟนคลับทางช่องอยู่ที่วัดปู่ 40นะครับผมเด้อแต่มีแฟนคลับทางช่องครับผมเนาะโอนเงินผ่านผมมาครับผม มาให้ปู่เปิดดวงเลยครับผม คุณรัศมีชัยเมือง200 บาทคุณมาโนชสุขกรรม200 บาท คุณสิริกร500 บาทคุณอาลี500 บาทครับผมเนาะ คุณชินพัฒน์ครับผมแล้วก็คุณ ทิติรัตน์สาไทย149 บาทครับผมนี่ครับผม นำลายสือมาให้ปู่ครับผม นี่ครับ เปิดดวงให้แฟนคลับทางช่องครับผมเนาะ ผมปู่
เจริญพรเจริญพร
สาธุครับผมเนาะ เพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามมาหลายปู่ ทำไมเป็นตัวเลขเขาวางสันได้ปู่
ฮะ
เป็นตัวเลขปู่เขาจะว่า
เปลี่ยนจากละหลายเป็นหน่อย
ที่แรกคือว่าอันปู่เห็นเขาจะไปเก็ต1เก็ต2มาปู่ ที่แรกไหมคลิปแรกๆไหมปู่
นี่คลิปแรกมันจะเป็นจังซี่
ครับผมคลิปแรกครับผมปู่
ก็ยังเหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยน
ครับผม
เพียงแต่ว่ามันหลายตัวมันว่า
ครับผม
ถ้า8กับ9มาหน่วยล่างมันจะเป็น20ตัวเห็นป่ะ
ครับผมปู่
08ถึง98เนี่ย ถึง88 09ถึง99มันมา
ครับผม
เป็น20ตัว21 22มันหลายตัวเห็นไหม
ครับผม
เพราะว่ามันหลายตัว มันก็คงเดิมมันนะ อันนี้หลายตัว22ตัว
อ๋อ ครับผม
ว่ามันหลายโพด เขาเริ่มมาเฮ็ดเป็น12ตัวเห็นป่ะ
12 ตัว
มันว่ามันเปลี่ยนตัวเลข
12 ตัว
ตัวเลขยังคงที่
ตัดออกแล้ว51 59 71 79จะปูตัดออก นะปูตัดออกแล้วบอกครับผมนี่4คู่นี่
ตัดแล้ว4คู่51 59 71 79
ครับผม
ตัดเป็นตัวเบามันก็ได้
อ๋อครับ
เต็มชุดมันมี12ชุด
12 คู่
อันนี้ที่แรกมันมา
ครับผมปู
ที่แรกมันจะเป็น22อันนี้10 10เป็น20 21 22
ครับผม
เขาเลยมันเน้น เอาสูตรหน่อย อันนั้นมันกว้างมันมา
ครับ
มันเลยเขาเอามันเหลือ12คู่
อ๋อครับ
นี่ มันกับห้องที่มันน่ะ8กับ9เขาเน้นหลักหน่วยมา
ครับผมปู
ขันเขาบ่ทันได้หาหลัก10ของกระเจ้านี่ขึ้นมา มันจะเป็น22ตัวขันเขาเอาหลัก10มาใส่3ตัวมันจะเป็น6ตัว
อืม
6 7 8กระซ้ำเก่า
ครับผม
มันก็เลยได้8ตัวคือเก่าเนี่ยนี่58 52 68 61 62 69
ครับ
78 72
อ๋อ
เขาเอา71ออก
ครับ
นั่นแหละ คันมันตัวที่แรกเน้นก็คือ72คือเรา
72
นั่นแหละ
อืม
ถ้า9กับ8ไม่มาหน่วยมันจะมา72
ครับ
นะ
72บ่ได้ละปู
72
เจเขาจะมาตรงเจฟ้องเบียร์มาตรงครับ
ตรงอีกแล้ว
ครับผม เจ้าให้71 72 75 79ครับผม เลข3ตัว079ครับ
อันนี้เขาคัดเน้นลงไปอีก
ครับ
มันก็มา8มันก็มี ที่แน่ๆ8กับ2มาหน่วยใช่ไหม
8กับ2มาหน่วย
มันจะเป็น8 2 6มาตัว8 2 6มาตัว8มาหน่วย 2มาหน่วย6มา10ใช่ไหม
ครับ อ๋อ
เขาคัดเน้น
คัดเน้นครับผม
เข้าทุกงวด
เพราะว่าบางคนว่าปู่ทำไมเปลี่ยนตัวเลขบ่เปลี่ยนกับผมปู่เนาะคือเก่าครับผมบ่เปลี่ยนครับผมบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน สูตรเดิมเหมือนเดิม
สูตรเดิมครับผม
อันเดิมอันนั้นมันอันเท่าลงที่แรกมันหลายตัว
นี่ครับ ครับผม
มันจะเป็น22ชุดนี่ มันจะเป็น22ชุด อันนี้10อันนี้10หลักหน่วยนะ
ครับผม
8 9มาหน่วย ถ้า8กับ9ไม่มาจะมา7 1 7 2มันจะเป็น22ชุดล่าง
อืม
มาในตัวนี้เขาเลยมา8กับ9ยังคงที่เห็นบ่
ครับผมปู
นั่นละ7 1 7 2ก็ยังคงที่เห็นบ่
ครับ
ซ้ำเก่าวันเขาเลยมาคัดเน้นหลักสิบให้
อืม คือว่านี่ครับผม
ตะกี้ บ่ได้เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนครับผมเด้อบ่เปลี่ยนครับผม
ซ้ำเก่ามันก็เป็น มัน
5
นี่มันเป็น 5
ยังปูคือวงกลมให้58ครับผมปู เน้นบ่ตัวนี้
เน้นสุดๆมัน
เน้นสุดๆครับผม
ตัวเน้นมันก็ได้มี58 51 6
เน้น
6 8 6 1 6 2 6 9เน้น8คู่
เน้น8คู่ที่ปู แต่ว่า
เน้นสุดๆคือ 58
สุดๆคือ 58คู่เดียวครับผม นี่ครับ
การเน้นตัวนี้ก็จะกระทับมันคือเรา
ไม่ต้องกลับครับผมเนาะ
ตรงๆ
นี่ครับผม บนปูบนนี้ครับผมบนอันนี้ล่างครับผมเนาะ
อันนี้คือบน
ทำไมถึงเดือน70แล้วก็80
มาในที่แรกเขาให้ตัวนี้เขาให้เป็นสูตรไปเห็นบ่
<laughs> ครับผมปูครับแมนครับผม
อันนี้คือให้สูตรมัน งวดที่39เห็นบ่มันจะได้ตัวนี้เขาให้เป็นสูตรนะ
ครับผม
เขาว่าท่านเน้นให้ นี่สูตรมันนี่3ตัวนี้มันเป็นงวดที่39 สูตรมัน
อ๋อ
โมมันเปลี่ยนเขาให้สูตรไป
ครับผม
มาในเขาแล้วมา ยกมานี่069คือเราเนี่ยนะ
ครับ
เขาก็เลยเอาหลักสิบมาใส่
หลักสิบมาใส่
มันจะเป็น9ชุดมันบ่
หลักสิบมี7มี0มี8ติปู
แมน
780
งวดที่36
ครับ
069งวดที่39
อ๋อ
เลขผิด
เด่นศูนย์ติปูเนี่ย
มันได้มาส่วนกันที่ศูนย์นี่มา
ครับ
เขาก็เลยเด่นศูนย์ที่หลักสิบมา
เด่นศูนย์หลักสิบครับผม
ลูดหลักศูนย์ 00 ถึง 09
เอาปู คือว่าหลักสิบอันนี้มันเป็นหลักหน่วยดิเออหลักสิบเนาะโออ๋อหลักสิบ 780
นี่เด้ มาเนี่ยถ้า0 0ไม่มา10มันจะเป็นอะไร70 80
ครับ อ๋อ
00
ครับ
นี่87ก็ได้07 08จังสี่ก็ได้ ให้หลักสิบคือเก่า
ครับ
แต่ว่าเขาเด่นศูนย์ศูนย์มาหลัก
เด่นศูนย์ครับผม
สิบ ถ้ามันศูนย์ไม่แห้ง มันสิมันหน่วยมันต้องมีตัวนี้เป็น10
อ๋อ
00 70 80
ก็คือว่า780เป็นหลักสิบแต่ว่าตัวนี้สูตรนี้วิ่งดีตัวปูเนาะเดินดีตัวนี้บ่
งานเดินดี
069เดินดีครับผม
ตัวนี้ก็เดินดี
ครับ
มันเมื่อเดินดี ปกติมันสิมาสิมันจะจับคู่กัน9ชุด
ครับ
นะ
แมนแมน
มันก็ออกได้ใน9ชุดนะแต่ว่าเฮา เพื่อความไม่ประมาทเฮาเลยหลุดเลย
หลุด เด่นศูนย์
เขาเลยเอา70 80 00เสียง76 86 06 79 89 09
อ๋อ
มันเลยเป็น16ชุดตรง
ครับ
นี่16ชุดบน
อ๋อ
งวดที่36
งวดที่36ครับผม
เป็นชุด
เด่นสองคูน้องปูเนาะเด่น 70 กับ 80ครับผมเด่นมากๆก็คือว่า
แมนเฮาเด่นสุดๆคือตัวนี้ กันเขียนลายมันก็ไล่ตาก็ยัง
เด่นมากๆก็คือว่า70เม็ดเดียวครับผม
เลขล่าง
นี่ครับ
เด่นที่7
เด่นที่7 70ที่ปูหลักสิบเด้
แมน7กับ8มาตัวนะเฮาเด่น
อ๋อ
ตัวมันไม่แห้งศูนย์ นี่
ครับ มันดูจะปูศูนย์ปู
เนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่า
3-4งวดเลยที่ปู
3 สูตร4สูตรมาตราศูนย์
อ๋อ
ศูนย์ไม่แห้งอีหลี
มักศูนย์ยังอยู่เดียว
นั่นเดียว
ครับ
ฝันเห็นห้างมดแดงแค่นี้เป็นศูนย์ไง
อืม
เคยฝันอยู่เลยจังเลย
70 80
มันละเด่นศูนย์บัดนี้ สูตรเอามาใส่อีกก็ยังมีศูนย์อีก <laughs> เอาสูตรนึงว่าอะไรยังมีศูนย์อีกโอ้ยศูนย์มากคักแต่ก็เลยหลุดให้ ถ้ามันมา10ตัวนี้มันต้องออกน้ำกันมันต้อง 70 80นั่นสินะ
ครับ อ๋อ
มันยินใส่กันนั่นสินะ นี่00 00ก็มาได้เด้
ครับ00ที่ปู
ไปหมด
แม่น00ก็มาได้
<laughs>
ไอ้โจร500ก็ได้
00บัสวาโอ้ตายแล้วครับผมเนาะ หลอกฟุ้นศูนย์กว่านี้ครับผมจะมือปอกงวดนี่ <laughs> จะมือปอกแท้ขอฟุ้นศูนย์งวดนี่
ศูนย์ก็มาแห้งมาแซงทั้งโค้งยังวะ
แต่ 10 งานนั่นถืออยู่แล้ว 10 งานเนาะ
ครับ 10 เพิ่งก็ถึกหน่อยเด้อพ่อ
เอ๊ะ
เออคะแนนอยู่ถือผู้เดียวล่ะ
คนถึก หน่อยก็10ครับผม
ถึงเจ็บเขาถือเขาเก็บพัน
คนก็ถือบ่หลายครับผม10นี่ครับผมเนาะบนครับผมเน้น 70 ครับผมฮะ
กลับได้พร้อมนี้นี่ 07 08ก็ได้เด้นี่
เนี่ยครับพร้อมแล้ว
นี่กลับได้พร้อมในหลักสิบมันนี่
ครับ
ก็จะวัดได้เข้าใจตัวนี้คือหลักนี่
อ๋อ
เป็นยังก็ว่าศูนย์อยู่ในหน่วยก็ได้อันนี้คือหลักสิบมันมีศูนย์เนาะ
ครับ
นี่70 07 08 80นั่นสินะ เขาเน้นศูนย์ศูนย์มันแซงทางโค้ง เขาแล้วมันเด่นที่7กับ8มาตัวนี่ล่ะ
7 กับ8มาใส่ 70 80ครับผม
บน หลักสิบมัน
บนคือว่า เด่น70ครับผมเนาะล่างเด่น58ครับผม ชุดเต็มก็มีอยู่ปูเนาะเดี๋ยวชุดเต็มครับผม
แม่
ชุดเต็มล่างครับผม
เป็นล่าง
นี่ครับผมเนาะชุดเต็มล่างครับผม
กันเนี่ยหาแปดอยู่
12 คู่ตรงๆไม่ต้องกลับครับผมเนาะ
หาแปดกันไป
แต่ว่า ตัดทิมแล้วครับผมหา1หา9 71
มันจะเป็นงวดที่ 41 บ่
71 79 ครับผมตัดทิมแล้ว นี่ครับผม แล้วอยู่58เน้นมากๆคือว่าตัวรองมี68 78 62 61 52 72แล้วก็69ครับผม
7คู่ตัวรองมัน
ลอง7คู่ครับผมนี่ครับแคปหน้าจอครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม